มันไปต่อไม่ไหวอ่ะบางทีก็ได้2งวดผ่อนมาแล้วบางทีบางคนได้ปีหนึ่งแล้วบางคนก็ยังไม่ได้มีการค้างชำระแต่คิดว่าในอนาคตไปต่อไม่ไหว เอ๊ะเราจะ คืนรถเดียด แบบ ไม่ต้องมี ความรับผิดหรือคืนรถแบบไม่ต้องลำบากมากเนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้างไหมฮะอยากให้พี่อนันต์ศิลป์ได้แนะนำนิดนึงฮะ
อันนี้ต้องตอบต้องเรียนนะครับว่า ต้องดูเงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับบางแห่งก็จะประกาศว่า
ครับ
ผ่อนไม่ไหวก็คือรถแล้วก็จบกันไปนะครับก็ต้องขออนุญาตที่ว่าท่านต้องไปถามทางด้านไฟแนนซ์ก่อนนะครับว่าไอ้คืนแล้วมันจบกันไปเนี่ยมันจบแบบไหนนะครับจบแบบไหนคำว่าจบแบบไหนหมายถึงอย่างนี้ครับ
อ่าอ่า อืม อ๋อ
แน่นอนครับรถถ้าเกิดสมมุติยกตัวอย่างนะครับเกิดรถผู้เช่าซื้อเนี่ยใช้รถไปแล้วก็ใช้รถแบบไม่ระมัดระวัง นะครับเครื่องพังมั่งไปชนเสียหายไปคืนเขาแล้วก็บอกว่าจบกันไป
อ่า
ผมว่าอันนี้คงไม่ใช่นะครับหรือผ่อนเพียงงวดเดียวแล้วก็ใช้รถเข้าไป3เดือน5เดือนก็แล้วแต่แล้วก็ไปคืนเขาแล้วบอกจบกันไปผมว่าอันนี้ก็คงไม่ใช่ซึ่งต้องถามรายละเอียดซึ่งแน่นอนครับ
อืม
แต่ละสถาบันการเงินก็จะมีเงื่อนไขเช่นคุณผ่อนมาแล้ว1ปีนะรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใช้การได้ดีนะอะไรต่างๆต้องประสานกันก่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เตือนนะครับแล้วก็ต้องให้ความระมัดระวังมากคือว่าบางครั้งนะครับจะมีใครก็แล้วแต่นะครับเดินไปถึงแล้วก็บอกว่าผมขอรถคืนแล้วก็จบกันไป
อืมอืมนี่เนี่ยจะเจอบ่อยฮะอ่า
นะครับ ถ้าเจอคืนแล้วจบกันไปเนี่ยต้องถามก่อนว่าคนคนนั้นเขามีอำนาจที่จะตกลงว่าคืนแล้วจบไหมครับ
อืม
นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะครับบางทีต้องเป็นลักษณะต้องเรียนนะครับว่าเป็นเรื่องของการทริกกี้ครับหรือความเจ้าเล่ห์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าคืนแล้วจบกันไปแต่ถามแล้วว่าเสร็จแล้วปรากฏว่ามีหมายมาแล้วนะถูกฟ้องอีกนะไหนบอกว่าจบกันไปไง
ครับ อืม อ่า ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในข้อเท็จจริงนะครับน้อยมากผมเรียนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคืนรถแล้วก็จบกันไปเนี่ยส่วนมากจะมีกรณีเดียวเท่านั้นเองครับคือผ่อนมามากแล้วนะครับและยอดปิดบัญชีนะครับกับราคาขายเนี่ยมันคุ้มกันเช่น
อืม ครับ
ผมทำสัญญา36เดือนผมผ่อนไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วผมไปไม่ไหว แล้วผมก็ไปขายต่อก็ไม่มีคนซื้อนะครับแล้วก็ ยอดปิดบัญชีมันก็อาจจะ ต่ำนะครับแล้วขายแล้วมันก็คุ้มทุนอันนั้นก็คงไม่มีปัญหา
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ราคาตลาดเนี่ย มันเตี้ยมากเลยต่ำเลยนะครับแล้วคุณไปขายรถนะยอดปิดบัญชีเขาสูง ข้อสังเกตครับ ถ้าคุณเพิ่งผ่อนมาไม่ครบ1ปีนะแล้วก็ดาวต่ำหรือไม่มีดาวเลยนะครับ
อืม ครับ
ทำสัญญา72เดือน ผ่อนมาแค่6เดือนแล้วคืนเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันมีเงินต้นแล้วก็บวกดอกเบี้ยแล้วบวกค่าใช้จ่ายจิปาถะซึ่งยาวไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องหารืออีกทีหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
ทางออกที่ดีที่สุดในความเห็นของผมนะครับที่จะ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นคือคุยกันครับว่าอันที่หนึ่งนะครับมีใครจะมารับช่วงสิทธิ์ต่อ เตือนเลยนะครับอย่าไปจำนำรถ อย่าไปขายดาวต่อนะครับบางคนนะรับปากว่าไม่เป็นไรพี่ส่งมาเดี๋ยวผมผ่อนต่อให้
อืม
ก็ส่งไปครับเอารถให้เขาไปพร้อมกุญแจรถไอ้นั่นไอ้เจ้าคนที่ซื้อรถต่อไปเนี่ยไม่ผ่อนเลยสักงวดหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็หายจ้อยไปเลยครับ คุณยังเป็นคู่สัญญาของไฟแนนซ์อยู่นะครับ
ครับ
พอถึงเสร็จเรียบร้อยพอไม่ผ่อนทำไงครับคุณก็ยังต้องถูกฟ้องถูกเรียกค่าเสียหายอันนี้ต้องระวังนะครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าจะโอนสิทธิ์กันจริงขอให้ไปโอนที่ไฟแนนซ์ครับ
ครับ
เสียเงินค่าธรรมเนียมค่าอะไรก็เสียกันไปนะครับให้มันจบกันไป
อ่ะ
อย่าปล่อยคาราคาซังเพราะว่าส่วนใหญ่เจอแบบนี้ทั้งนั้นครับแล้วผมเชื่อว่าในยุคโควิดเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเข้าใจครับทุกคนก็มีปัญหาทุกคนก็ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีทำไงครับเอารถไปจำนำ
อืม ครับ
เอารถไปขายต่อ นะครับเพื่อเอาเงินมาหมุนเวียน สุดท้าย คนที่เอารถไปหรือคนที่รับจำนำไว้เนี่ยเขาไม่เดือดร้อนด้วยนี่ครับ เขาก็ไม่ผ่อน เพราะฉะนั้น
อืม
ค้างงวดก็ค้างพอค้างเสร็จไฟแนนซ์ก็ไปตาม
ครับ
รถก็ไม่ได้ทีนี้ก็กลับมาสู่กระบวนการทางศาลนะครับทีนี้ต้องฟ้องแล้วก็กระบวนการมันไปมากมายครับอย่างที่คุณนันทราบนะครับว่า สุดท้ายอาจจะต้องไปถูกยึดบ้านยึดอะไรกันซึ่งเป็นความเดือดร้อนของประชาชนเป็นส่วนมากเลยนะครับก็เลยเตือนกันไว้ครับตรงนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเลยครับ
ครับเอานะฮะ